ค่ะ ค่ะ
มื้ออื่นเช้าเพิ่นสิมาทำบุญอยู่นี่เจ็ดโมงเช้า
ค่ะ พระอาจารย์ ค่ะนมัสการค่ะ พอดีอยากฟังจักหน่อยว่าได้องค์พระเพิ่นขึ้นมาจั่งใดคะเนี่ย
เออสวัสดีเด้อโยมพร
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ไป ไปไสจังหวัดใดก็นำพ่อเนาะ
ค่ะ
พรรษาที่แล้วอยู่
อ้าวอาจารย์ดังอยู่ไสต้องบ่พลาดเด้อค่ะ
คำปะกั้ง
แต่เก่า
คำปะกั้งโพนพิสัย
ค่ะ
ไปซอยหลวงปู่
ค่ะ
ผู้จันเทพเพิ่นสร้างวัด
ค่ะ
อืม
แต่ก่อนสิเข้าได้ว่าหั่นน่ะ ทางเข้าวัดน่ะอาจารย์ขี้ตมเละตุ้มเป๊ะพู้นเดะน่ะ รถก็เข้าบ่ได้เดะหั้นน่ะค่ะ วัดนั่นน่ะ
วัดนั้นนะ
จ้าตั้งแต่
เออ
YouTube ยังบ่เข้าอะค่ะ
เพิ่นเพิ่นเล่าให้ฟังอยู่
ค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยล่ะ YouTube ไปนอนเฝ้าอยู่หั่นค่อยได้
หลวงพ่อนี่สิสิไปตาม
ค่ะ
ตามนิมิตหมาย
ค่ะ
เข้าไปตลอด
ปัจจุบัน
อืม
ปัจจุบันสมควรเฮ็ดอิหยังอยู่ไสก็เฮาบ่ได้กังวลอดีตอนาคต
ค่ะ
คันปัจจุบันสมควรหม้องนี้ก็วัดป่าบ้านสะเลาแต่ก่อนมันเป็นภูมิเมืองเก่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าหนองบัวลำพูนครเข้มขันกับแก้วบัวบาน
อืม
เจ้าคณะจังหวัดอำเภอเพิ่นให้มามาซอยหลวงปู่เสอแปดสิบแปดปียี่สิบแปดพรรษาเพิ่นลาเมียมาบวชตอนอายุหกสิบ
อืม
บัดนี้มาถึงปุ๊บเราก็เริ่มป่วยป่วยเราไปตัดต้นไม้เพิ่นป่วยอ่าเข้าโรงพยาบาล
อือฮึ
ผ่าตัดนิ้วบ่หายลูกหลานก็เลยเอาเอาไปรักษาก็เลยสึกอยู่ศรีบุญเรือง
อืม อืม
เจ็ดมื้อละ
ค่ะ
สาเหตุที่หลวงพ่อทำพิธีพุทธพิเศษย่อยเก้ามื้อเก้าคืนนี่เพราะว่าก่อนพระสิมาวันที่สิบหกเนี่ยฝันฝันว่าได้เงินเต็มยาม
ค่ะ
ถ้าไม่ชี้หน่อยไม่ชี้เอาเงินกับฝันฝันว่า
โอ้ค่ะ ฝันว่าได้เงินเต็มยามติค่ะปู่
คนแล้วก็ แม่ขาวมาเต็มวัดแบบแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
แบบที่เขาเห็นนี่ล่ะ
ค่ะ
มือมาสิบคนยี่สิบคน
อืม
โยมเพิ่นขุดแมคโครเนี่ยอยู่ไอ้หลังโรงพยาบาลหนองบัวลำพูติดตีนภูเนี่ย
อืม
ก็เลยเอาพระชุดเนี่ยมาให้เมืองสององค์
ค่ะ
องค์ขวามือสององค์น่ะ
โอ้ค่ะ
เป็นพระคู่กัน
ค่ะ
ก็เลยอธิษฐานจิต
อืม
เห็นเลขแปดเจ็ด
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์ก็เลยซื้อที่สิบหกก็เลยออกแปดเจ็ดล้าน
ค่ะ โอ
แล้วก็อีกอีกอีกสองมือ
้ โอ้
ก็เลย
ท่าน อืม
เก้าหนึ่งศูนย์มันออกมันออกศูนย์เก้าหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าบอกว่าคันอยากมาอยู่น้ำก็ขอให้มีโชคเด้อจังซี่นะชอบแค่บ้านไม่ชี้ไปซื้อนะ
อืม ค่ะ
บ้านไม่ชี้ไปซื้อ
อืม
ก็ถูกคนละเป็นพันเป็นหมื่นก็เลยได้บูชาไว้
ค่ะ
เขาเลยหอบมาให้ชุดที่สองที่เห็น
โอ้ โอ้ค่ะ
ส่วนองค์เล็กองค์น้อยประมาณเกือบร้อยองค์บูชาไปไปเบิดแล้วเหลืออ้ยู่แค่ในพานเนี่ย
โอ คือ พระอาจารย์นี่บูชาต่อมาอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
เขาเอามาถามว่าหลวงพ่อสิเอาบ่บัดหลวงพ่อนี่มีก้อนลงหนา
โอ้ค่ะ
ว่าบางคนสิเอาของดีมาให้เต็มย่ามนะเดี๋ยว
ค่ะค่ะอ๋อ อืม
โอ้ให้โยมสุให้โยมสุเออโยมสุสุไว้ค่าน้ำมันรถค่าค่าที่พักเพิ่นค่าที่พัก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่าอยากพูดยังกระถามมาโลดหลวงปู่ก็เว้าตาม
ค่ะโอ้ก่อนก่อนที่สิอั่นเขาเจ้าสิเอา
ตามที่หู
มาให้นี่ปู่เอ่อหรือว่าพระอาจารย์นี่
ฝันสองมือ
ฝันสองมื้อซ้อนแล้ว
วันที่สิบสิบสามสิบสี่
อืมค่ะ
สิบห้าแล้วก็มา
อ๋อ
สิบห้ามาปุ๊บ
ค่ะ
และอธิษฐานเพราะว่าราคา ของมีราคาเนาะของของเก่าก็เลยเอาเขาเอากลับไปเพราะวันที่สิบหก
ค่ะ อืม
ตอนบ่ายหลวงพ่อบอกว่า มีโชคหมื่นกว่าบาทก็เลยเอามาสองคู่นี่
ค่ะ ค่ะอ๋อ
เพราะวันที่สิบแปดเพราะว่ามัน หวยเราพัฒนามันออกสองมือออกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ถูกอีกก็เลยเอาชุดนี้มาอีก
อ๋อ
ก็เลขชุดนี้แหละเลขเลขที่ส่งมาให้โยมพ่อเมืองอ่ะ
ค่ะค่ะ
บัตรชาวบ้านก็ถูกน้ำบัตรแห่กันมา
ค่ะ
แห่กันมาอยากได้องค์ใหญ่องค์ใหญ่ก็หลักหมื่นเด้อวะ
ค่ะ
บัดนี้เขาก็เลยว่าองค์ซี่
อ๋อ
ขันผู้ใดเอาต้นผ้าป่ากฐินมาต้นผ้าป่านะกฐินมันคือต้นออกพรรษา
ค่ะ
มาสร้างกุฏิ
ค่ะ
บัดนี้หลานแม่แม่ม่อนเนี่ยเพิ่นโอนเงินมาสองหมื่น
ค่ะ
เป็นเจ้าภาพกุฏิสร้างให้ให้ยายเพิ่นเนี่ยหลวงพ่อก็เลยเสียไว้ให้เพิ่นองค์นึง
ค่ะ ค่ะอืม
เข้าใจบ่
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากออกพรรษาแล้วไผเป็นเจ้าภาพผ้าป่ากฐิน
อืม
กฐิน แสนนึงก็จะให้องค์นึงคือหลวงพ่อเป็นเรียกว่าเป็นของ
ค่ะ
ภาษาโลกของชำร่วย
ค่ะ
ภาษาธรรมเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไผมีบุญกับ
อืม
มามาบูชาเอาแล้วเอาเงินมาสร้างวัด
ค่ะอืม
ก็เลยมีเจ้าของสองแล้วกับผู้ภูมิกับประธานรุ่นก็สิองค์หนึ่ง
อืม
ท่านท่านสจเพิ่นกับขอองค์หนึ่งเพิ่นสิมาเมืองนี่สจเหลือหนองบัวลำพู
อืม ค่ะอ๋อท่านสจ
เพิ่นก็มาตั้งแต่สอบ
ท่านสจนี่มักองค์ใดน้อค่ะนี่
ให้เพิ่นมาซองมึง
จั่งว่าผมเบิ่งอยู่นี่
อ๋อ
ท่านสจน่าน่าสิสนใจ ไอ้องค์ที่นั่งเมืองเห็นไหม
โอ้
ซ้ายขวาเนี่ยมันสิเป็นสร้าง หัวสร้าง
โอ้ค่ะ
องค์กลางเนี่ยหลวงพ่อเอาน้ำยาล่าง
โอ้ค่ะ
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าองค์พระสังทองถอดลูก
อืม
ถอดออกมาจะเป็นทองเหลืองอารามทองดอกบัว
องค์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 นี่องค์ที่สามนี่เพิ่นนั่งหยังคะนี่
องค์องค์ที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าปางขึ้นแท่นนั่งเมืองคือว่า
ขึ้นแท่นนั่งเมืองเนาะค่ะอืม
อ่าคือนั่งธรรมาสน์นั่นละแสดงธรรม
ค่ะโอ้แสดงธรรมค่ะ
เพราะว่าพระราชาสมัยก่อนเจ้าเมืองไปรบทัพจะศึกชนะมาเพิ่นก็เลยมาสร้าง
อืม ค่ะ
สร้างพระ เข้าใจว่าเป็นมเหสีกับ กับพระราชาเจ้าเมืองเจ้าเมืองผู้ว่าสมัยนี้ล่ะ
อืม อ้าวถ้า เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดเบิ่งอยู่นี่ถ้าอยากได้ไปไว้เฮือนไว้ซ่านให้เป็นสิริมงคลก็ เดี๋ยวแอดสิให้ติดต่อกับพระอาจารย์โดยตรงเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
เพิ่นว่าสมัยเพิ่นได้สมัย สมัยไอ้หน้าดูนเพิ่นได้พันสองร้อยปีเด้
อ๋อพันสองร้อยปี
แปดร้อยปีถึงพันสองร้อยปี
แปดร้อยปีถึงพันสองร้อยปีนะคะพี่น้อง บ่ธรรมดาผู้ใดได้ไป
สมัย สมัยลพบุรี
ไว้เฮือนไว้ซ่านก็สิเป็นสิริมงคลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สมัย อาณาจักรสมัยพระนางจามเทวีสามเมืองลพบุรีพุ่นน่ะคิดมึงดู
อืมอันนี้ บ่วงนาคบาศเนาะปู่เนาะอันนี้บ่วงนาคบาศนะคะ อันนี้สิเป็นสิเป็นหยังทองแดงหรือว่าเป็นหยังคะนี่หรือว่าเป็นทองทองสำริด
อ่ามันมันเป็นเหล็กโบราณผสมกับห้องดอกบัว
โอ้ โอ้ทองดอกบัว
มันมันสิมีไอ้มวลสารไอ้พระธาตุเสด็จมาคล้ายๆมันเป็นหยก
อืมค่ะ
ขันล่างออกมามันสิเห็นขาดอยู่
โอ้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นของโบราณโบราณนี่เพิ่นบ่ค่อยอยากให้ล้างเด้ปู่เนาะ
นั่นแหละหลวงพ่อ
เหมือนกับว่าอนุรักษ์ไว้เหมือนเดิมอะ
หลวงพ่อ หลวงพ่อนี่หลวงปู่ขออนุญาตล่างให้เป็นตัวอย่างอย่างละองค์อยากจะเห็นเนื้อเพิ่น
โอ้ตัวอย่าง โอ้อยากเห็นเนื้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นล้างออกมา
เนื้อเพิ่นเป็นทองเหลืองอลามเลยเห็นไหม
ทองเหลืองเนาะค่ะเนาะนี่นี่เด้อค่ะ
พระนาคปก
อันนี้พระอาจอ่าปู่เพิ่น
พระ ส่วนหัวแหลมแดงเนี่ยเป็นเป็น
อืม
พระชัยหลังชาติ
อืม
พ่อเป็นถ้าสมมติไปรบทัพจับศึกมาเพิ่นก็สิเฮ็ด
โอ้ก็สิมียันต์พร้อมเนาะค่ะท่านสจเนาะอืม
เนี่ยถามโยมไม่ชี้น้อยเนี่ยเพิ่นอยู่นั่นเนี่ยฝันตรงกับหลวงพ่อเลย
โอ้ทั้งๆที่อยู่คนละบ่อนฝันตรงกัน
อ่าเพิ่นอยู่ข้างวัดฝันหนึ่งเพิ่นฝันว่ามีคนมาหลายเอารถรถตู้คล้ายๆอันถาดมาถวายหลวงพ่อ
โอ้
แล้วก็ตอนนี้โยมก็แจ้งความประสงค์มาแล้วว่าคันมีโชคเขาเสียมาถวายขั้นละล้านเจ็ด
ค่ะ โอ้ ค่ะ
อันนี้ครบความฝันเลย
ค่ะ ความฝันเนาะครับ
แต่มีคนนั่งเต็มรถเลย
อันนี้ก็ฝัน
อืม
ว่าเขาเอาสร้อย
พระหกองค์นี่มีเจ้าของแล้ว
อืม
คำว่าเจ้าของนี่คือเดี๋ยวเขาสิมา
เขา
ค่ะค่ะอ่า
มันสินิมิตหมายมา
เขาเอา
ยัง
อืม
ของมาให้
ยังท่านสจเนี่ยเพิ่นเห็นปั๊บเพิ่นเพิ่น
อืม
เพิ่นสิมาเมืองเลยเพิ่นสมควรเพิ่นเอาไปบูชาเพิ่นสินิมิตหมายของเพิ่นเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ขันว่าแม่นของเขาจะเอามาขึ้นยังยังโยมเอาไปเนี่ยพระปิตาฝันบ่ดีได้เอามาขึ้นหมู่บ้านนี่องค์นึง
อ่า อ๋อค่ะ
คือบ่ได้ร่วมสร้างบ่เป็นเจ้าของคันเป็นเจ้าของปุ๊บนี่เอาไปนี่ถือกันหาบูชายังมาขึ้นฝันได้แก้วแหวนเงินทองเลย
โอ้ค่ะ โอ้แสดงว่าผู้สิเป็นเจ้าของเนาะค่ะ
นะถามโยมแม่แม่ชีอมรอ่ะ
อืมอืม
เหตุการณ์จริงอ่ะเราโยมแม่เล่าให้ฟังดิแม่ชีอมรอายุแปดสิบแปดปีบวชมาสิบกว่าปีแล้ว
อื ม ค่ะ แม่จ๋าสาธุค่ะ สาธุ สาธุ
ลองเล่าเรื่องราวให้ฟังดิ
ค่ะเป็นจั่งใดก็แม่ ค่ะสา
ก็ฝันว่าเขาเอาเอาสร้อยแขนมาให้สร้อยทองคำมาให้
อะ อืม
ก่อนที่พระนี่จะมา
ถูกหวยสามงวด ในเรา
อืม
สามงวดติดต่อกัน
โอ
เนี่ย
หวยเรา
้
มาเอามาให้แล้วก็เลยถูกเลข
ถูกเลย
มันไม่เคยถูกมาเป็นปีแล้ว
ปกติบ่เคยบ่บ่เคยนี่เลย
ถูกสามงวด
ค่ะ อ๋อ ค่ะแม่
แล้วโทรไปหาหลานหลานก็เลยโอนเงินมาให้สร้างกุฏิสองหมื่น
เนี่ย
โอ้ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะแม่
เออสาธุ
อืม
นี่ก็ยังไม่ได้นี่หรอกยังไม่ได้ขึ้นเลย เพราะว่าต้องรวบรวมเงินต้องไปซื้ออันนั้นอุปกรณ์มา
อืมแต่ว่ามีมีมีทุนหลักแล้วก็คือ
สั่งดินมาถมละสามพัน เมื่อไปถมดินไปหก
ทุน
สองหมื่นแล้วเนาะ
สองหมื่นแค่นั้นแหละลูก
ค่ะ
แต่อยากได้อีกให้มันมาสร้างให้มันเสร็จซะ
ค่ะ โอ
ประมาณแส้น
งวดนี้ล่ะแม่
ที่คนจะเขา
งวดนี้ล่ะนิมิตดีๆฝันดีๆโลดได้แท้ๆละกุดนั่นเนาะ
แต่ก่อนแม่ก็ลง ยูทูบ นะ ลงไลน์
อ๋อ อ๋อ
ลงนั่นอะ
ค่ะ
ไลน์ว่าถ้าใครอยากจะโมทนาช่วยก็เลยลงไป
อืม อืม
ถ่าย
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆเนี่ยก็คือมี
ลงให้
ทุนที่สิสร้างกุฏินี่สองหมื่นแล้วเข้าเนาะ
ถมดินไว้แล้วหมด
ค่ะ
ถมดินไว้แล้ว
ไปหกพันกว่าแล้ว
โทษถูถมดินไป
อ๋อ
อยากเอากุฏิ
แล้ว
โอ้
นอกดาวพังห้างหลังละแสนกว่าบาทมาตั้งจุดเลย
แล้ว ถ้าใครอยากจะช่วยลูกช่วยนะลูกนะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
เออ ให้สร้างกุฏินี้เสร็จแต่ก่อนจะเข้าพรรษาให้มันเสร็จ
โอ้ อืม อืมค่ะแต่ว่า
เราจะได้บุญที่สุดเลย
ค่ะ
ปางหยังแน่ก็หลวงพ่อ
มีมีมักในใจบ่งวดนี้มีมักในใจไป
คัน คงนางอยู่ปางปางพิชิตม่าน
มีหมักในใจแม่
แล้วก็
ปางสมาธิปางพิชิตม่าน
มาอยู่
นี่สิเขาเรียกปางพิชิตม่านปางพิชิตมารนั่งบัลลังก์
ลูก อย่าลืมนะ
อืม
เพิ่นเอาเพิ่นเอาชนะม่านสยันโตโพธิบัลลังเกเด้ท
ศูนย์หกสอี่ง
เขาสวด
ศูนย์หกสอง
ว่าแล้วก็อย่าลืม
เอาชนะม่านก็ขึ้นบัลลังก์ขึ้นแท่นเป็นพุทโธนะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
เออมาคือเอาชนะม่านโพธิบัลลังก์นั่ง
โอ้ศูนย์หกสองแต่
อืม
บัลลังก์
อย่าลืมว่า
เพิ่นเฮ็ดสั่งบัลลังก์อันนี้จะเมืองสั่ง
เออ จะเอาอันนี้ก็ได้
เก้าสองก็ได้
แปลว่าเพิ่นเอาชนะ
เออจะ
ศูนย์เก้าสองก็ได้
สงครามมา ข้องเมืองก็เลยสั่ง
ใช่
อ่าระระวัง
เป็นปางพระเจ้าข้องเมืองความหมาย
หกมันชอบหักหลัง
อืม
มันจะเป็นเก้าเนาะแม่เนาะ
อืม นั่นแหละ
อันนี้อันนี้บ่ได้บอกเลขแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้บอกเลขค่ะ
นั่นแหละ บ่ บ่บ่ได้บอก
ฝันฝัน
ค่ะ
ฝัน
<laughs> ค่ะฝันซื่อๆเว้าความฝันสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมค่ะบ่ได้บอกเลขเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่ได้บอกเลขค่ะฝันซื่อๆเนาะแม่
นั่นแหละ ค่ะ
หาได้เอ่อปูนได้ทรายเติมเฮ็ดกุฏิจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
นี่
จ้ะ
นี่ผู้ฝันดีๆบ่
แค่นั้นแหละ
เออ
อาจารย์ก็ฝัน
ฝันฝัน
เออ
ดีมี
ดีๆ
อ่ะคุณคุณคุณแม่
แต่ฝันของดีๆของ
นิมิตเอ่อหรือว่าฝันไหมคุณแม่ชีน้อยฝันว่าจังไดค่ะค่อยตรงกัน
ชีน้อย
บ่
กับพระอาจารย์
บ่บ่ได้ฝันในตอนตะดึกมื้อนั้นบ่ลง
โอ้
ฝันว่าคนเอารถมาใส่นี่หน้าหน้าหน้าศาลา
จอดเต็มเลย
อืม
ก็เต็มเต็มก็เต็มซุ้มมือ
เต็มคันบักใหญ่แจใหม่ๆเลยมันมีคนมีคนนั่งในรถให้ก็เต็มมีแต่ซุ่มขันแบบ
อืม ค่ะ อืม
พระเจ้าแบบทั้งบนพุ่นล่ะ
อืมค่ะค่ะ
สีนั่นสีนี่ในรถก็เต็มเลยข้างใน
โอ้
พุ่ม
โรงรถ
อืมภูมิบ่ฮึแม่ฮะ
ตอนนี้ไม่มีคนเอาเงินให้พี่เต็มนำใบพันไปหาค่ะ
โอ้
บัดนี้บัดนี้แปลนเป็นคุยกันหยังพี่
ค่ะ
อันนี้อันที่จังน้องชายนี่เอาที่ใหญ่ส่วนหนึ่งทำบุญเด้อส่วนหนึ่งใหญ่ใจ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
โอ้ว่าสิได้โชคได้หมานอีหลีบ่เนาะแม่เนาะคนสิบ่ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนี่บ่เพราะว่าวัดกำลัง
อยู่ๆก็
เฮ็ดกำลังสร้างเนาะ
รถที่
กำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะลูก
อ่า
ค่ะ
เอา
แม่
อืม
เอาดินมา
แต่
แม่บ้านอสมอบตเพิ่นกับ
ถมสิบรถแล้ว
อืม
เอา